สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ อี พี แรกนะคะ ของการไปเที่ยวทริปสวิตอิตาลีของชานะคะ ก็เริ่มต้นขึ้นนะคะ วันที่ สิบหก เนาะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็ตอนนั้นนะคะ พี่เขาก็นัดเราที่สนามบินประมาณ ห้าโมงนะคะ เราก็ไปถึงสนามบินก่อนเนาะ ก็เช็คอินทำอะไรให้เสร็จนะคะ แล้วก็รอขึ้น รอเข้าเกตอีกทีอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นบนเครื่องเนาะ ก็จะขึ้นจาก อ่า แบงคอกกรุงเทพนะคะ ไปถึงอาบูดาบีก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยไปต่ออีกลำหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่เราได้นั่งอยู่ข้างกันเลยนะคะ เป็นฝรั่ง เป็นคนเยอรมันนะคะ เขามาเที่ยวเนี่ย สามประเทศนะคะ คือลาวเวียดนาม แล้วก็มาจบที่ไทยนะคะ ตอนนี้เขากำลังบินกลับไปที่เยอรมันนะคะ ก็ได้ทักทายคุยกับเขานะคะ ก็ขอเขาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ถามเขาว่าเป็นยังไง เขาก็บอกเขาชอบประเทศไทยมากเลยนะคะ โดยเฉพาะอาหารไทย <laughs> ตอนนั้นนะคะ ก็เป็นตอนที่เราลงจากเครื่องมาแล้วเนาะ แล้วเราก็มาขึ้นรถกันนะคะ เพื่อที่จะนั่งรถทัวร์เนี่ยนะคะ ที่มีพี่ไกด์
ร้านอาหาร โรงแรม
คอย
เวลาเข้าดูงานที่เที่ยวต่างๆเราล็อกที่เวลา
อยู่บนรถแล้วก็คอย อ่า เล่าประวัติต่างๆให้ฟังนะคะเราก็กำลังจะไปที่
ทั้งหมด นะครับรวมถึง เวลาคนขับด้วย
โรงงานช็อกโกแลตกันนะคะ
เขามีเวลาให้เราแค่
ก็โรงงานที่เราไปกันนะคะ ก็ชื่อโรงงาน Frey Chocolate Factory นะคะ ก็เป็นโรงงานที่พี่ไกด์เขาจัดทัวร์ให้เราไปกันนะคะ นี่คือช็อกโกแลตนะคะ ที่ทุกคนเห็นเป็นตั้ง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 แผ่นๆเนี่ย คือช็อกโกแลตเยอะมากนะคะ คือน่าซื้อมากนะคะ คือ <laughs> เป็นคนสายช็อกโกแลตอยู่แล้วนะคะ มาเจอช็อกโกแลตในโรงงานช็อกโกแลตนี่ก็คือแบบละลายมากนะคะ ฟินมากๆนะคะ นี่นะคะ ก็เป็น อ่า เดินเข้าไปก็จะเหมือนเราอารมณ์แบบเข้าไปใน museum อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีจุดแต่ละจุดให้เราคอยได้ชิมถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นหน้าโรงงานเลยนะคะ หน้าโรงงานก็เป็นสีแดงเลยนะคะ โรงงานข้างในเขาจะเป็นสีแดง แล้วตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ นั่งรถบัสต่อนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ ไปกินข้าวนะคะโดยจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวข้างทางนะคะ ที่สวยมากนะคะ มันเป็นบ้านแบบชันเขาขึ้นไปไล่สูงขึ้นไปนะคะ ทอดยาวสุดสายตา แล้วก็มีบ้านคนนะคะ สวยมาก แล้วตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่ลูซานแล้วนะคะ ก็เป็นเมืองหลวงเนาะ เอ่อ เข้าในเมืองค่ะ เราก็จะไป ไปทานข้าวกันนะคะก็ตึกบาล่าช่องเขาก็จะประมาณนี้นะคะ
โอ้โหดูใบไม้ สวยมากเลย
นี่เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ก็อารมณ์ก็คือร้านจีนเลยนะคะ สีแดงเห็นไหม <laughs> สีแดงคือบ่งบอกถึงความเป็นประเทศจีนนะคะ สีแดงคือสีมงคลของเขานะคะ ก็อาหารก็เป็นอาหารจีนนะคะ ใจจีนเนาะ ก็จะคุ้นปากเราอยู่เนาะ ก็เป็นมื้อแรกก็อร่อยค่ะ นี่คือไข่เจียวนะคะ ที่พี่ไกด์บอกว่า สามสิบ สวิสฟรังค่ะจานนี้ คูณ สามสิบ
ให้เจนีวาเป็นเมืองหลวงมันก็ใกล้ใกล้กับฝรั่งเศสเกินไปเดี๋ยวว่าหาว่าเข้าข้างฝรั่งเศส
อ่าค่าเงินสวิสเข้าไปนะคะ ระหว่างทางนะส่วนใหญ่นะคะที่ถนนที่สวิสเนี่ยที่สังเกตนะคะที่
ถ้าให้ซูริกมันก็ใกล้เยอรมันเกินไปเดี๋ยวหาว่าเข้าข้างเยอรมัน
เราสังเกตคือถนนจะแคบนะคะ แล้วก็จะมี
ตั้งกรุงเบิร์นมันซะตรงกลางตรงนี้แหละ
อุโมงค์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ คือขับขับไปเนี่ยลอดอุโมงค์ลอดอุโมงค์เนี่ยเยอะมากนะคะวิวข้างทางก็เลยจะ
เป็นเมืองหลวงของประเทศ นะครับ เมืองหลวงประเทศนี้ทำไมถึงชื่อเบิร์น
เป็นแค่เชิงเขาเยอะนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนนั้นเราไปก็อารมณ์ต้นไม้ก็จะประมาณนี้นะคะคือเหมือนใบไม้ร่วงแล้วนะคะ
เบิร์นมาจากคำว่าบาเรนในภาษา เยอรมัน นะฮะ ซึ่งภาษาอังกฤษ อ่านว่าแบร์
ฤดูหนาวเนาะ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่อ่า Lake of Lausanne เลยนะคะ ก็เป็นจุดที่จะมีสะพานไม้นะคะ เก่าแก่นะคะ อยู่ที่นี่เองนะคะ
น้ำใสมากๆเลย
ก็ถ่ายวิวนิดนึงนะคะ ก็มี
นั่นก็คือตรงนั้นมันก็จะเป็นสะพานนะคะสะพานเก่าแก่ของสวิส
แม่น้ำนี้แหละค่ะที่อยู่ตรงสะพานไม้นะคะสะพานไม้เก่าแก่นะคะ
นั่นเลย
นั่นค่ะ
แต่เราไม่เดินไปแล้ว เดินไม่ทันแล้ว
นั่นแหละค่ะคือสะพานไม้ชาเปลบริดจ์นะคะ
เดี๋ยวต้องขึ้นรถ
คือเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันนะคะ เราก็จะมาถึงนี่แล้วนะคะ ยังไงก็เซลฟี่ ยังไงก็ต้อง จัดนะคะ ในงานก็ต้องเข้าไปดูนะคะ ตอนนี้เราก็เซลฟี่กับ อ่า background สวยๆนะคะ วิวบ้านเมืองเขานี่แบบสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็สวยค่ะ อากาศเย็นใส่โค้ทอะไรได้แบบ เอ่อ ไม่ต้องกลัวนะคะ คือใส่ยังไงก็ได้นะคะ แต่งตัวที่ถ้าอยู่เมืองหนาวเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะ ใส่หลายชั้นนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ เราก็ต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นเข้าไว้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็สวยนี่ นี่เราก็กำลังข้ามถนนนะคะ เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ ถนนก็คือยาวใหญ่มากนะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็ถึงสะพานไม้เก่าแก่ของสวิตแล้วนะคะ
ถึงแล้ว
ที่ชื่อ Chapel Bridge นะคะ มีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปีนะคะ เป็นสะพานที่ แก่มากนะคะ คือ ห้าร้อย ปีคิดดูว่าสะพานไม้อะไรอยู่ได้ตั้ง ห้าร้อย ปีนะคะ คือเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของโลกเหมือนกันนะคะ ที่จะมี เอ่อ สิ่งก่อสร้างที่อยู่ได้นานขนาดนี้นะคะ ผ่านมา กี่ยุคกี่สมัยนะคะ ก็ยังอยู่ จึงเป็นแลนด์มาร์คนะคะ ที่ อ่า ถ้าคนจะมาเที่ยวเนี่ย ก็
ลูกเห็บ
ต้องมาที่นี่เนาะ
นะเนื่องจากมันยังไม่เย็น
ตอนนี้เราก็
พอ
กำลังกลับแล้วนะคะ
ก็เป็นลูกเห็บ
ก็ขึ้นบัสต่อเนาะก็
นี่สีเหลืองคือหิมะประกาศ
แต่ก็ถือว่าเป็นหิมะแล้วล่ะครับ
บรรยากาศข้างล่างจะเป็นเชิงเขานะคะ
ทีนี้มองไกลๆนะครับ
มันจะสูงมากนะคะ
เราอยู่บนเขา
ชันนะคะมองลงไปนี่จะเป็นลานแบบลาดลงไปเลยนะคะ
ก็พยายามอย่า
นี่ก็คือแถบทางที่เรา เอ่อ ผ่านเส้นทางนะคะ นี่เรากำลังจะไปอินเทอร์ลาเกนนะคะ ก็คือเข้าไปเมืองที่เราจะไปพักกันในคืนนี้นะคะ นี่ก็คือคืนแรกเนาะ เราก็จะไปพักกันที่อินเทอร์ลาเกนนะคะ อินเทอร์ลาเกนบอกเลยว่าประทับใจมากนะคะ ส่วนตัวชอบมาก รู้สึกเมืองมันเงียบสงบดีนะคะ แล้วก็ อ่า จะไม่ จะเป็นคนละสไตล์กับลูซานนะคะ แต่อารมณ์ก็คือจะเป็นแบบออกอยู่แบบ อ่า นอกตัวเมืองหน่อยเนาะ แต่ก็มีความธรรมชาติเหมือน เหมือนกันนะคะ ความธรรมชาติเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะคะที่สวิต ถ้าเทียบกับอิตาลีเนี่ย สวิตจะธรรมชาติกว่าเยอะมากนะคะ จะเป็นลักษณะพื้นที่แบบภูเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป่าไม้เยอะมาก อากาศตอนนี้นะคะก็คือ เจ็ด องศาเนาะ อย่างที่แปะไว้นะคะใน ไอ จี เนาะ ก็เอามาจาก ไอ จี นะคะ ส่วนใหญ่จะชอบใส่ เอ่อ อากาศนะคะ นี่ค่ะคือโรงแรมที่เราจะมาค้างคืนนี้นะคะ เป็นคืนแรกนะคะ ก็ที่โรงแรม City Hotel นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลงมาเดินเล่นนะคะ ขึ้นไปที่ห้องอะไรเสร็จก็ลงมาเดินเล่นนะคะ เปลี่ยนชุดลงมาเดินเล่นถ่ายวิวบรรยากาศนะคะ ที่ดื่มด่ำมากๆนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ จำ ตอนนั้นจำได้เลยว่า คือใส่โค้ทที่ใส่เนี่ย ไม่ใช่ว่ากันหนาวได้นะคะ โค้ทตัวนี้รู้อยู่แล้วนะคะว่ามันไม่ใช่โค้ทที่กันหนาวได้เท่าไหร่ แต่อยากใส่นะ <laughs> อารมณ์ก็คืออยากใส่ถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ก็คือคิดไว้แล้วว่าชอบโค้ทตัวนี้นะคะ ชอบที่สุดในบรรดาโค้ทที่เอามาแปดตัวนะคะ แต่เป็นโค้ทที่ชอบที่สุดก็เลยคิดว่าจะใส่ทั้งตอนอยู่สวิสและอิตาลีนะคะ ก็เลยจับลงมาใส่ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ก็คือโอ้ขนมีขน fur ด้วยนะคะ ก็คือปังปุริเย่เวอร์นะคะ สวยค่ะ ก็คือแบบวิวบ้านเขาสวยมาก คนก็สวย <laughs> นิดนึงนะคะ เราก็ต้องมั่นใจเข้าไว้นะคะ นี่ก็คือวิวนะ ข้างหลังสวยมากค่ะ สวยมาก เหมือนญี่ปุ่นเลยอะ อารมณ์คล้ายๆญี่ปุ่นเลยข้างหลัง แล้วเราก็เดินทางกันไปที่ หลังจากที่เราถ่ายรูปกันเสร็จนะคะ เราก็เดินทางกันไปที่ร้านอาหารนะคะ ที่คืนนี้เราจะทานกันก็คือร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าร้านสวยมากนะคะ เดินเข้าไปเนี่ย แบบพื้นที่กว้างมาก ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ใหญ่มาก สีเหลืองทองนะคะ คือสวยมาก อยากจะเข้าเดินไปถ่ายนะคะ แต่ว่ามันมี เอ่อ เหมือนดอกไม้ค่ะ ล้อมรอบอยู่นะคะ ที่จะเดินเข้าไปไม่ได้ถึงตรงนั้นนะคะ เราก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ แต่สวยมากนะคะตรงนั้น เราก็แชะกับเพื่อนสักรูปหนึ่งนะคะ คือเพื่อความแบบรอนะคะ คือตอนนี้เราก็ยังรอคนอื่นอยู่นะ เรามาเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ยังไม่มากันนะคะ แต่เรารีบ เรารีบมาแล้วก็มานะคะ เราก็เข้ามาในร้านปุ๊บก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก ถังที่วงกลมอยู่นั่นน่าจะเป็นถังนมนะคะ แล้วก็ร้านเขาเนี่ยจะตกแต่งได้แบบคิ้วสุดๆค่ะทุกคน ที่ทุกคนเห็นภาพขวามือนะคะ ที่เป็นก้อนๆนั่นคือก้อนชีสนะคะ เป็นก้อนชีสที่เขาเก็บไว้นะคะ ชีสเนี่ยที่นี่เนี่ยยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งแพงนะคะ แล้วก็ยิ่งมีมูลค่า ยิ่งอร่อยนะคะ เขาว่าแบบนั้นนะคะ ชื่อร้านก็คือ Casino Interlaken นะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ จานแรกนะคะ ที่เขามาเสิร์ฟก็คงเป็น เอ่อ เป็นเหมือน appetizer หรือเปล่านะคะ แล้วช้อนส้อมทุกคนสังเกตนะคะ เขาจะมีประกบให้ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ <laughs> ซึ่งเราก็เติบโตมาการกับการกินแค่ช้อนกับส้อมเนาะ เราก็จะ มึนๆนิดนึงกับการมีช้อนซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็มีตะ เอ่อ มีไม่ใช่ตะเกียบ เป็นมีดนะคะ เอ่อ นี่ก็คือฟองดูชีสนะคะ ที่เขาจัดมาให้เรากินเป็น เป็นอย่างแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าอยากให้ทุกโต๊ะลองนะคะ แต่ถ้าไม่พอใจหรือกินไม่ได้เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นฟองดู เอ่อ เนื้อสัตว์เอานะคะ ปรากฏว่าก็คือกินไม่ได้จริงๆอะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่กินฟองดูชีส
เอาเลย ลองดูน้ำมัน
จากที่สวิตเลยนะคะ แต่ชีสเขาอะเรารู้สึกว่าความรู้สึกเราคือ
มันมันก็พอร้อนแล้วนะ
นี่เราก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เป็นฟองดูเนื้อเนี่ย
ใช่
คือตรงภาพตรงกลาง คลิปวิดีโอตรงกลางนะคะ แต่ภาพขวานี่คือฟองดูชีสนะคะ คือมันแบบชีสมันกลิ่นแรงมากทุกคน กลิ่นแรงจนเรารู้สึกว่า เป็นเราเราไม่ชอบอะค่ะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบชีสรักชีสเนี่ย อาจจะฟินมากๆก็ได้ แต่ถ้าสำหรับเราเราก็คือแบบขอบายนะคะ เปลี่ยนเป็นเนื้อน่าจะดีกว่านะ <laughs> น่าจะเป็นสายเรากับขอเป็นอ๋อน้ำจิ้มแจ่วดีกว่านะคะ นี่ก็คือจานเมนนะคะ ทุกคนงงมากมาแบบปลาแซลมอนสามตัวชิ้นใหญ่ๆนะคะ คือเขาเขาจัดผิด <laughs> ประเด็นคือเหมือนกับพ่อครัวเขาอ่ารับออเดอร์ผิดไปอะค่ะ ก็เลยเป็นความ โบนัสของเรานะคะ เป็นความโชคดีของเราที่เราจะได้กินแซลมอนสดๆนะคะ สามชิ้นทุกคนเลยนะคะ ได้แบบนี้คือแบบ อิ่มอร่อยมากนะคะ แล้วแซลมอนสดมากทุกคน สดแบบเนื้อมันจุยซี่มากนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะมีอ่า ผู้เล่นดนตรีให้เราฟังด้วยนะคะ เป็นเสียงแบบคลาสสิกสไตล์แบบยุโรปนะคะ
ดาว
คือแบบฟรุ้งฟริ้งมุงมิงมากนะคะ
ดาวเกล้า
คือแบบได้บรรยากาศสุดๆอะ ชอบบรรยากาศของยุโรปตรงนี้มากๆเลยนะคะ มันเป็นบรรยากาศที่ เรารู้สึกว่าเราชอบมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็คุณอ่า คุณพี่นะคะ เขาก็มีเกมมาให้แต่ละโต๊ะเล่นนะคะ ก็คือใครจะเล่นก็ได้นะคะ เขาก็ พาเล่นทุกโต๊ะค่ะ ก่อนที่จะเมนคอร์สมานะคะ แกก็มาเล่นกับทุกคนเลยนะคะ แกก็น่ารักมากนะคะ ก็เซลฟี่นิดหนึ่ง
โอเค
นะ แกก็ friendly มากๆเลยนะคะ อากาศตอนนั้นในในคลิปที่เห็นหนึ่งองศาแต่ข้างนอกจริงๆติดลบนะคะทุกคน เพราะขากลับที่เดินกลับห้องเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นติดลบ สามสี่ องศาเลยนะคะ คือหนาวมากหนาวแบบออกมา คือเดินเดินกลับห้องนี่คือ ระยะทางน่าจะประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรได้อะค่ะ แต่เดินหนาวปากสั่นเลยค่ะ จำได้ว่าปากสั่นเลย เพราะว่าแบบอากาศมันหนาวมากแล้วโค้ทที่เราใส่มามันไม่ได้อุ่นไงคะ มันเป็นแค่ เอ่อ เสื้อโค้ททับเฉยๆเนาะ ไม่ได้มีความอุ่นอะไรมากมายนะคะ แต่ก็อย่างว่าก็คือคุ้มค่ากับการได้รูปสวยๆมานะคะ ทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันต่อไปใน อี พี ต่อไปเลยนะคะ ทั้งหมดก็มี ห้า อี พี ด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปกับภาพสวยๆ วิวสวยๆของสวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย